ขอกราบสวัสดี FC ของช่อง SL no 1ทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีกันในรอบเย็นๆนะคะจีคะก็มาพบกับซงบีกันอีกแล้วนะคะ กับเกมโรมานั่นเองเนาะมาค่ะรอบนี้ก็พกทุนกันมาที่ 300 คะแนน FC ค่ะในรอบเย็นๆวันนี้นะ300 คะแนนวันนี้นะคะ ไป bet หนาๆกันกลางกันบ้างแล้วกันนะคะ ขอเปิด bet 30 เลยแล้วกัน FC ค่ะ30 4 5 60 นะ แต่ว่าในทุน 300 คะแนน FC คะเราจะไปกันได้หรือเปล่า ก่อนจะไปรับชมรับฟังกันยังไงนะคะ ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปให้กับช่อง SL no 1 ด้วยนะคะ มาใจสิคะไปกันเลยแล้วกันนะคะ เริ่มแรกเราก็ไปกันแบบธรรมดากันก่อนนะจ๊ะสิคะยังไม่เปิดเทอร์โบเนาะ แล้วแต่นะสิคะถ้าไม่ฟันนะคะ ไม่ฟันต่อกัน2รอบเราขยับ bet นะคะ ขยับ bet นะสินะ มาลองดูนะคะ จะรอดหรือว่าจะปังกันนะสิคะในรอบเย็นวันนี้ โลมา โอ้โห เบาเหลือเกินพี่จ๋าจังหวะนี้ขอดาบช่อง2มาค่ะ เฮ้ยวายมาก็ยังไม่ได้ใช้งานเลยสิคะไม่เป็นไรซ้ำกันไปต่อ เอาสวยงามเต็มเครื่องค่ะดอกนี้ มีต่อไหมพี่จ๋าจังหวะนี้ใจกันทั้ง3ไป อย่าลืมนะคะสิคะฝากดันยอด sub ยอดวิวด้วยเนาะตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ120 sub นะคะสิคะเราจะถึงหลักพันกันแล้ว ก็ไม่ลืมนะคะสิคะถึงหลักพัน sub เมื่อไหร่นะคะ จะกิจกรรมให้นะคะสิคะปล่อยซองหนักๆกันไปเลยนะสินะ อยากให้ได้กันแบบทั่วถึงนะคะสิคะ มีอะไรต่อไหมพี่จ้าจังหวะนี้นักรบก็ได้ดาบก็ดีฟุกๆกันไปโอ้โห ยังอยู่กัน bet 30นะคะสิคะเพราะ bet 30ยังพอฟันอยู่นะยังติดให้ทุกดอกนะคะสิคะ เจอกันทั้งสองโลช่องหนึ่งไป มายังได้นะคะขอโลช่องหนึ่งหน่อยมาพี่จ้าจังหวะนี้ดึงโป๊ะโอ้โห ไปค่ะ แหมเกือบเต็มเครื่องแล้วสิจ้า มีต่อไหม ใส่มาพี่จ้าไหลมาเทมา ไปค่ะ เอามารอบนี้ขอสลับเปิดเทอร์โบกันบ้างแล้วกันนะคะพี่ขาไป bet 30ซ้ำจ้ะ เอามายังติดให้นะ <laughs> แต่ก็เบาไปหน่อยนะคะสิขาสำหรับดอกนี้ ไปต่อ bet 30ก็อย่าลืมนะคะสิขา FC ท่านใดนะคะอยากให้ทรงบีใช้ทุนเท่าไหร่นะคะเล่น bet ไหนอันนี้สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะสิคะ คอมเมนต์เข้ามาบอกทรงบีได้เลยนะมาขยับ bet 45ไปจ้ะ รู้สึกว่าเหมือนมันกระตุกกระตุกชะงักยังไงไม่รู้นะคะพี่คะซ้ำไปจาก bet 45เอาสวยงามมาเต็มเครื่องค่ะ โอ้ยใส่เต็มข้อล่อเต็มเครื่องไปแล้วนะคะดอกนี้ FC จ๋า ยังดีนะคะยังฟื้นกลับมาไม่งั้นนี่แย่กันเลยทีเดียว <laughs> ถ้าดอกนี้ไม่ฟันนะคะมีหวังได้เติมใหม่แน่นอน ไม่ฟันพี่จ๋าขยับ bet 60ไปจ้ะสวยงามเต็มเครื่องค่ะพี่คะเฮ้ยได้อยู่มา ขยับ bet ขึ้นไปนะคะสีขาแต่ก็ยังมีลายฟันให้เนาะ ดอกนี้ก็ยังมาพอฟื้นนะคะสีขาบวกไป300คะแนนนะคะ ถ้าไม่มาก็ได้คงได้เติมใหม่สิคะ <laughs> เพราะว่าเกือบหมดแล้วนะคะเมื่อกี้ ยังอยู่ในโหมดเปิดเทอร์โบกันอยู่นะคะสิคะแต่ว่าเรามา bet 60กันแล้วบึ้มไม่รู้ว่าจะดันไปได้ไกลสักเท่าไหร่นะคะเฮ้ยไม่ฟันอีกแล้วว่ะ75ไปจ้ะ ซ้ำพี่คะ อีกหนึ่งเอ้ยไม่ได้แล้วว่ะ <laughs> ลง30ก่อนแล้วกันเลยสิคะโอ้โห สุดท้ายนะคะต้องมาจุดจบอีกแล้วนะคะดูแล้วนะดูสิว่าจะฟื้นหรือว่าจะได้ free spin ไหมพี่จ๋าแม่เอาสิคะยังฟื้นกลับมาอีก80คะแนนนะบวกกลับมานะคะถ้าได้ free spin นี่ก็น่าจะดีมากเลยนะเมื่อกี้โอ้โหดูโบนัสมันมาสิจ๋ามาแบบนี้จะเอายังไงกับหนูเนี่ย <laughs> โอ้โหมาแบบนี้อย่ามาดีกว่าพี่ขามาใส่ bet 45ไปจ้ะ โลช่องหนึ่งมา โอ้โหสุดท้ายและท้ายสุด FC จ๋าหมดแต่พูดไปแต่แพร่มนะคะหมดอีกแล้ว FC เอ้ย โอ้โหไม่น่าฟื้นนะคะไม่น่าฟื้นดูทรงแล้ว โอเค FC ขายังไงนะคะทรงบีขอเติมเข้าไปใหม่อีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน FC จ๋ายังไงเดี๋ยวรอกันสักครู่ค่ะ ก็โอเคนะคะ FC ขามารอบนี้ทรงบีก็เติมมาใหม่แล้วนะคะ300คะแนนนะจ๊ะ FC ขา300คะแนนมาไปกันต่อแล้วกันนะคะใน bet 30ของเรา ทุนน้อยแต่ไป bet หนักนะคะ FC ขาลองมาลุ้นกันเนาะ ทุนน้อยจัด bet หนักนะคะ FC ขาจะรอดหรือว่าจะร่วงนะ FC นะ ตอนนี้ก็เติมกันมารอบ2แล้วสิคะทุน600คะแนนกันไปแล้วจ้า ตั้งแต่ 1,500 ถึง 2,000 กันแล้ว <laughs> ถึงจะรอดนะคะสิคะ โอ้โหเบาไปไหมพี่จ๋า45ค่ะ เอ้ยโอ้โหโบนัสเกือบลงซ้ำ เฮ้ยติดหน่อยพี่จ๋า เอาสวยจ้าแหมขาดอยู่นิดหน่อยสิคะเกือบเต็มเครื่องขาดอยู่ช่องหนึ่ง มายังฟื้นกลับมานะคะพี่ขาก็ไปต่อจ้ะ ซ้ำแบบ45ค่ะ เอามาโลช่องหนึ่งต้องมาแล้วพี่จ๋าจังหวะนี้โบ๊ะบะโบ๊ะบะบึ้มบัม อ่ะมีอีกไหมพี่จ๋าจังหวะนี้ อ่ะยังได้ต่ออยู่นะคะพี่คะ มาอะไรก็ได้ใจกันก็ได้องุ่นก็ดี ซ้ำค่ะ FC ขาเราจะรอดหรือว่าเราจะล่วงนะเนี่ย <laughs> โอ้โห เอามาพี่ขาขอใจกันแถมหน่อยช่องหนึ่ง อะไรเนี่ยเอามาสลับเปิดเทอร์โบกันอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันพี่จ๋าไปค่ะ bet 45ไม่มาพี่ครับ60ยัดหน้าไป สวยจ้ะแหมยังดียังติดให้เรานะคะพี่ขา <laughs> ไม่ติดนี่แย่เลยนะ อ่ะไปจ้า bet 60ต่อ เอามาพี่ขาโลช่อง3นักรบช่อง2ดาบช่อง3ก็ได้มา free spin ฟุกฟุกโอ้โห เกือบลงนะคะ free spin FC จ๋าเอา free spin ไม่มาขอโบนัสกันอีกสักรอบหนึ่งได้ไหมพี่จ๋าช่วงนี้โบนัสมันหลบเก่งนะคะพี่ขา <laughs> มันหลบโคตรเก่งเลยนะคะโอ้โหเมื่อตอนรอบบ่ายสิคะ เมื่อตอนรอบบ่ายนะจีนะโอ้โหเรายังแบบไม่ค่อยได้ฟันมันเลยอะลองมาลุ้นรอบเย็นกันก็แล้วกันนะคะว่าจะมาให้เราฟุกๆกันอีกหรือเปล่านะคะสำหรับโบนัสนะจ๊ะ มารอบนี้รับรอง FC ขาจะฟันให้ทุกดาบเลย <laughs> จะไม่ให้พลาดเลย FC ขาเฮ้ยคิดแล้วก็แค้นนะสินะ อ่ะมงกุฎช่อง2มาจ้ะ ซ้ำไปพี่ขา60เอามีอะไรต่ออีกไหมสวยงามจ้ะพี่จ๋าบึ้มบั้ม โอ้โห ซ้ำจ้ะ เอ้ยโบนัสเกือบลงไปต่อพี่จ๋าเป็น60ไม่มา2รอบติดใช่ไหม FC จ๋าเราก็ไปตามสูตรนะคะขยับ bet 75จ้ะ ไม่เต็มเครื่องว่ะ เบาอยู่เบาอยู่ FC ขาเบาอยู่ <laughs> เอามาจ้าที่ราคาซ้ำไปครับ โอ้โหเบาอีกแล้วเฮ้ย bet 75ไม่ทำงานเลยสิคะอีกสักทีนึง เอามีได้มากกว่านี้ไหมเนี่ย อ่ะลงก่อน FC คะลงก่อนแล้วกันมา bet 30กันใหม่นะจ๊ะตั้งหลักกันใหม่พี่จ๋าซ้ำไป เอาไม่ฟัน2ดอกขยับ bet 45ค่ะ อ่ะสวยงามพี่จ๋าบึ้มเต็มเครื่องค่ะ อ่ะดึงโบะโบบะโบบะกันไปนะจ๊ะอ่ะดอกนี้300คะแนนนะพี่คะเฮ้ย จะดันขึ้นไปหลักพันกันได้ไหม FC ขา ทุน600คะแนนกันแล้วนะคะพี่คะ บึ้มเอาไม่ฟันอีกแล้วพี่จ๋า75ยัดหน้าไปซ้ำอึ๊บโอ้โห เบามาก FC ขาเบามากๆเอามาลง30ก่อน ไปค่ะ โลช่องหนึ่งมา สวยจ้ะพี่จ๋ามีต่อยไหมจังหวะนี้ เฮ้ย free spin ไม่ยอมเข้านะคะพี่ขารอบเย็นวันนี้ FC จ๋า free spin ไม่มาให้จริงๆ โบนัสก็ไม่มานะคะ <laughs> อ่ะมาปิดเทอร์โบไปแบบธรรมดากันบ้าง ค่อยๆสลับไปพี่จ๋า จังหวะนี้ขอโล่เลยมาพี่จ๋าช่องสอง ไม่แถมให้กันเลยนะคะพี่ขา เอามาพี่จ๋าโล่ช่องสองต้องมาแล้วรอบนี้ บึ้มเอามาได้เป็นดาบแทนนะคะขอโล่ช่องสองอีกสักรอบหนึ่งมา โล่ช่องสอง ไปจ้ะ สุดท้ายแล้วท้ายสุด FC จ๋าโอ้โหอะเรียบร้อยกันไปอีกแล้ว FC จ๋า <laughs> ในรอบเย็นวันนี้ก็ไม่รอดนะจีนะเอาไม่เป็นไรนะจีคะเดี๋ยวเอาไว้ไปแก้มือกันกับคลิปหน้าแล้วกันนะคะคลิปหน้าเดี๋ยวทรงบีมาจัดแก้มือให้กันใหม่แล้วกัน FC จ๋า แต่ถ้า FC ท่านใดนะคะอยากให้ใช้ทุนเท่าไหร่เล่นเบสไหนนะคะสามารถบอกทรงบีได้เลยนะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะจีคะไม่ว่าคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจหรือว่าอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะยังไงอย่าลืมฝากดันยอด sub นะคะจีขายอดวิวด้วยเนาะอีก120 sub นะคะเราจะถึงหลักพันแล้วสิคะรับรองนะคะจัดกิจกรรมให้แน่นอนสิคะอย่าลืมนะคะฝากดันยอด sub ยอดวิวด้วยเนาะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เท่านี้กันก่อนละกันถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงนะคะต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปให้กับช่อง SL No 1 ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจให้กับทรงบีด้วย สำหรับคลิปนี้นะคะสิคะขอลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ